แปดร้อยหกสิบสี่ สกาวาทีถามว่า อากาสานัญจายตนะภพ เป็นจตุโวการภพ สัญญามีอยู่ในภพนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะภพ เป็นจตุโวการภพ สัญญามีอยู่ในภพนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า วิญญาณัญจายตนะภพ ละถึง อากินจัญญายตนะภพ เป็นจตุโวการภพ สัญญามีอยู่ในภพนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เนวสัญญานาสัญญายตนะภพ เป็นจตุโวการภพ สัญญามีอยู่ในภพนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง แปดร้อยหกสิบห้า ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ ไม่ควรกล่าวว่า มีสัญญาหรือว่าไม่มีสัญญาหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะภพมิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ ไม่ควรกล่าวว่า มีสัญญาหรือว่าไม่มีสัญญา แปดร้อยหกสิบหก สกาวาทีถามว่า เพราะธรรมอธิบายว่า เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะภพ จึงไม่ควรกล่าวว่า สัญญามีอยู่ หรือว่าไม่มีอยู่ ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภพหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า เพราะธรรมอธิบายว่า เป็นอทุกขมสุขเวทนา จึงไม่ควรกล่าวว่า เป็นเวทนา หรือว่ามิใช่เวทนา ในอทุกขมสุขเวทนาหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง เนวสัญญานาสัญญายตนะกถา จบ วรรคที่สาม จบ รวมกถาที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง พละกถา สอง อริยันติกถา สาม วิมุจจติกถา สี่ วิมุจจมานกถา ห้า อัฏฐมักกกถา หก อัฏฐมักกัสสะอินทริยกถา เจ็ด ทิพยจักขุกถา แปด ทิพยโสตกถา เก้า ยถากัมมูปคตญาณกถา สิบ สังวรกถา สิบเอ็ด อสัญญกถา สิบสอง เนวสัญญานาสัญญายตนะกถา